สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ 2022 ที่ไบเทคบางนาอยู่นะครับ แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูตรงส่วน ของโซนขายของนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรมาจำหน่ายภายในงานบ้าง งานนี้เขาก็จะมีตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 14 สิงหาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลย เนี่ยครับเข้าไปในฮอลล์
ครับผมด้านใน ไปเอาแก้ว
วันนี้เราก็จะมาชมในโซนของใช้ของตกแต่งบ้าน แล้วก็มีสินค้าเกี่ยวกับของใช้ของคนด้วยนะครับ คนเยอะแยะมากเลยวันนี้ นี้จะเป็นตุ๊กตาเป็นหุ่นปั้นนะครับ ตกแต่งสวน นี่ก็จะเป็นร้านค้าที่มาจำหน่ายภายในงาน มีออกร้านกันเยอะมากเลย เป็นพวกร้านเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าของคนด้วย
เสื้อผ้า
มีทั้งของใช้ของคนแล้วก็ตกแต่งสวนเลย พร้อมกันไปเลย สินค้าหลากหลายดีครับวันนี้ มีเสื้อผ้ากระเป๋าแฟชั่นต่าง
ต้นไม้ก็แบบ
ๆผู้คนดูคึกคักมาก แล้วก็มีพวกจานชามของใช้ในครัวเรือน สินค้าหลากหลายมากเลยครับในครั้งนี้
นี่อนุสาวรีย์
อันนี้จะเป็นที่ติดตู้เย็นเนาะ น่าจะเป็นใช่ เป็นแบบลายธงชาติหลายๆประเทศเลย สวยดี
เป็น
อ๋อ นี่มีเต็นท์ด้วย เต็นท์สนามสำหรับไปแคมปิ้งกัน ไปเดินป่ากัน เดี๋ยวเราจะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ มีเสื้อผ้า ชมบรรยากาศไป คร่าวๆนะครับ แต่จริงๆร้านค้ายังมีอีกเยอะเลย นี่ก็จะเป็นชิงช้า
เฟอร์นิเจอร์ มีโต๊ะไม้
มีโซฟา เฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งบ้าน ร้านค้ามีเยอะมากๆเลย ก็คงจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศคร่าวๆนะ นี่จะเป็นพวกบ้านน็อกดาวน์ อันนี้ก็แต่งสวยมากเลย เนี่ยครับเป็นบ้านสำเร็จรูป คนเข้าไปดูกันเยอะเลยข้างใน อันนี้ก็เป็นการตกแต่งพวก โต๊ะรับประทานอาหาร ห้องรับแขกต่างๆ ก็จัดเฟอร์นิเจอร์ดูสวยมากเลย เฟอร์นิเจอร์ก็ดูทันสมัยดี เนี่ยครับ เราก็ดูเป็นไอเดียในการแต่งบ้านได้นะครับ เนี่ยโซฟาสวยๆ ชุดรับแขก เดี๋ยวจะค่อยๆเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ
แต่งห้อง
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับห้องนอนการตกแต่งห้องนอน ดูสวยน่ารักดี โซฟานี้น่านั่งจังสีสวยนะสีออกเทาๆนะดูสะอาดสะอ้านตาดีจัง แล้วจะมีพวกเฟอร์นิเจอร์เยอะเยอะมากๆเลย ก็ยังมีตั้งหลายร้านนะครับ จะดูบรรยากาศไป ก็อยากให้เพื่อนๆมาดูด้วยตัวเองนะครับเพราะว่า เยอะมากๆเลยร้านค้า
ชุดครัวตัวอย่าง
นี่จะเป็นของชุดครัว โต๊ะรับประทานอาหารก็เป็นไอเดียในการตกแต่งได้นะครับ
อืม
เขาแต่งดูสวยมากเลย
ตกแต่ง คืออะไร
เดี๋ยวเราจะไปชมในโซนต่อไปกันนะ อันนี้จะเป็นโซนของนิทรรศการนะครับ
ข้าวสำเร็จรูป
ส่วนนี้ก็จะเป็นสินค้า ของคนละมีหมวก หมวกนี่ดูสวยๆนะ เก๋ดีจังเลย แล้วก็มีกระเป๋าเครื่องแต่งกายต่างๆ อันนี้ดูสวยดีจังเลย มีร้านค้าค่อนข้างเยอะนะครับครั้งนี้ อันนี้ดูน่ารักดีจัง
น่ารักดี
ก็จะเป็นพวกของตกแต่งของกระจุกกระจิกนะครับดูน่ารักดี
สวยงาม
อันนี้จะเป็นจานสำหรับเพ้นท์เขาเพ้นท์สวยมากเลย น่ารักดีครับ อันนี้ดูเก๋เลยฮะ อันนี้จะคล้ายๆเหมือนกับเป็นน้ำหอมนะครับ สีสันสวยงามดี มาดูตรงจุดนี้กัน จุดนี้ก็จะเป็นเหมือนดอกไม้ ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในงานบ้านและสวนแฟร์2022 นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ